สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวอรณิตจันทร์ศรีดา นพต.ประจำตำบลน้ำหนาวนะคะ ก็มาอยู่กันที่แปลงครัวเรือนต้นแบบแปลงโคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีนะคะ แล้วจะเป็นแปลงของใครเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพรมงคลเฉลิมพิศครับ 50/1 หมู่ 4 ตำบลน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นพี่พรมงคลนะคะ เป็นเจ้าของแปลงของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอถามก่อนว่าทำไมถึงทราบถึงโครงการและกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลคะ
ครับหลังจากที่ได้ยินข่าวจากพัฒนาชุมชนของอำเภอน้ำหนาว ผมก็สนใจในโครงการโคกหนองนาโมเดลอยู่แล้วครับผม
อีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็อยากจะถามว่าตอนนี้ค่ะแปลงของคุณพี่พรมงคลเนี่ยดำเนินการอย่างไรแล้วบ้างคะ
ครับตั้งแต่ได้รับสนับสนุน ทำสระแล้วก็คลองไส้ไก่มา ผมได้ปลูกไม้ผล มายืนต้นแล้วก็ทำเล้าไก่กระชังเลี้ยงปลาครับผม
จากที่เห็นนะคะก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างในแปลงนะคะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะ เพื่อให้แปลงมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็จะขอให้คุณพี่พรมงคลเนี่ยพาชมแปลงกันบ้างนะคะ ว่าในแปลงของเรามีอะไรแล้วบ้างค่ะ
ครับผมเชิญครับ ตอนนี้นะครับ ไปตามคันนาของทำผมได้ลงมะเขือนะครับ มะเขือซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะมี ลูกมีผลแล้วนะครับ แล้ว
ออกดอกแล้ว
ก็จะมีกล้วย ฝั่งนี้เลย
นะคะเราก็ทำกิจกรรมนะคะ ปลูกแฝกกันนะคะ
ค่ะกิจกรรมต่อมานะคะ ก็เป็นการลงกระชังเลี้ยงปลาของครัวเรือนต้นแบบร่วมกับนพต.และจิตอาสาค่ะ ค่ะต่อมาก็ทำเล้าไก่กันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินการทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อยากจะมาสอบถามคุณพี่พรมงคลนะคะว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยเราจะดำเนินการกับแปลงของเราอย่างไรให้มันพัฒนาขึ้นคะ
ครับผมก็จะสืบสานรักษาต่อยอดให้ดีที่สุดครับ แล้วจะ ทำให้พื้นที่แปลงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ได้ครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ชาวบ้านที่ สนใจในโครงการนี้ และ ที่อยากมีความรู้ เชิญมาชมมาเที่ยวและมาศึกษาดูงาน ที่สถานที่แห่งนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ กรมป่าไม้ หัวหน้าพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำหนาว น้องโคกหนองนา และ คณะ ของคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนๆที่มาร่วมในงานเอามือวันนี้ครับผม ขอบคุณครับ
โคกหนองนาโมเดล